ค่ะ ช่างกิติมศักดิ์ อาจารย์จิมนะคะ เท่าไหร่เนี่ยค่าตัดดิ
ไม่ได้เลย
ค่าตัดเท่าไหร่คะเนี่ย
ไม่ได้เลยขาดทุน
เอา1,100เลยไปเอากับอาจารย์เปียก เบิกกับอาจารย์เปียกนะคะ 1,000 บาทค่าตัดผม แต่ถ้าเข้าร้านนี่400
แมน400เอาหน้าสวยๆสิยายน้อยดูสิ
แต่ตัดกับช่างนี้ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท
ไป เอาหน้าสวยๆ
ตัดกับช่างนี้ 1,000 บาทนะคะ แต่ต้องไปเบิกกับคุณพ่อนะคะ โอ้เป็นแต่มีแห้งเนาะ เอ้ยคือเรียบร้อยแท้เขาตัง สุดยอด คือดีแท้ น่ารักมาก แต่อยากจะเห็นหน้าจังเลย ไม่ได้หันหน้ามาเลย หันแต่ตูดมาให้ยายน้อยดู
มันจะสวยไหมเนี่ย
ตูดสวย หันหน้ามาให้ดูหน่อย
ค่ะ
อยากเห็นหน้าแต่ว่ามีอาการเป็นยังไง
ขาก่อน
อันนี้หนูอยากเย็นสบายนะคะ
เดี๋ยวนะ
จุ๋มจิมบาร์เบอร์
จิมบาร์เบอร์ชื่อร้าน
ชื่อร้านจุ๋มจิมบาร์เบอร์
รับบริการนอกสถานที่
รับบริการนอกสถานที่นะคะ จุ๋มจิมบาร์เบอร์ เรียบร้อยมากเลยนะคะ ถ้าไปตัดที่ ร้านอะไรนะ400 บาทนะ ตัดร้านอื่นนี่หนูไม่เป็นอย่างนี้นะ หนูจะหงุดหงิดกว่านี้
มัดแขนมัดขานี่แล้ว
จะถูกมัดแขนมัดขา
ห้อยตรงเตง
แต่ตัดร้านนี้หนูสบายมาก เพราะว่าคุณแม่ตัดให้
เฉยนั่งเฉย
ไหนล่ะหน้าดูหน้าก่อน
ดูหน้ายายน้อยดูสิ
ข้าตัง ข้าตัง เย้ยิ้มหน่อย
หน้าจะไม่ได้ตัดเลย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสวยมาก โอ้หนูสวยมากเลยวันนี้
นี่ไม่ตัดหน้าเลย
แม่เสริมสวยให้นะคะ คุณแม่เสริมสวยให้ มาเลยนะคะรับตัดนอกสถานที่จุ๋มจิมบาร์เบอร์
ดูหน้าสิ เดี๋ยวหางก่อนเอาหางก่อนเอาหางอีกก่อน
โอ้โห
เอาหางอีกก่อน
ว่าคันมีคนรับ ไปตัดนี่จั่งใดนี่
เกษียณเกษียณรับตัด
เกษียณรับตัดนะคะ
รับตัดขนสัตว์
นับจากวันที่30 กันยาเลยนะคะรับตัดนอกสถานที่
รับตัดขนสัตว์
สุดยอด ข้าวตัง ข้าวตัง สงบเสงี่ยมมากนะคะ เพราะคุณแม่ตัดให้ คืออยู่ดีแท้จิม
ตัดน้ำแต่ละเทื่อ
คืออยู่ดีแท้
300-400เสียดายเงิน
ตัดครั้งหนึ่ง300-400แต่ว่าร้านจุ๋มจิ๋มเอาเท่าไหร่คะ300ไหม
350
350ค่ะลดอีก50 บาท รับตัดทั่วอาณาจักรฟาดค่ารถค่าล่าเพิ่นก็ต้องจ่ายให้เฮาเด้ เนาะ กำลังจะสวยแล้วนะคะ ข้าวตัง ยิ้มหน่อย สวยไหม
ตัดอยู่ในร้านของแก
คันไปตัดร้านอื่นได้มัดแขนมัดขาพุ่นนี่ แม่นบ่
หอยตรงเตงอยู่มันเป็นหยัง
เฮ้ยตารู้ตนเนาะ
ได้เห็นอันนี้ตัว ดู
สุดยอด
เราจะห้อย ยืนดีๆ เราจะห้อยขึ้นไปนู่น
เยี่ยมมาก
เอาท้องก่อนท้องก่อน
สวยมากเลย
อยู่เฉยๆก่อน โอ้ย ใต้ท้องนี่ตัด
มันคืออยู่ดีแท้ล่ะ
โอ้ยมันบ่ดีหรอก ใต้ท้องไม่ตัดเลย
ยังบ่ได้มัดเลยแหม ใครตัวบ่แล่นหนีนี่
นี่ตัดใต้ท้องเลยเดี๋ยว นี่นั่งเฉยๆ
สาธุ มีการยืนให้ตัดอีกเฮ้ย สุดยอด โอ้คันแม่นผู้อื่นแล่นหนีเลยนี่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ไปร้านเขาตีเอานั่นนี่นะ
แม่นเขาตีเอาเด้นี่ ใกล้จะสวยแล้วข้าวตังใกล้จะสวยแล้ว
เดี๋ยวดึงฟองออกให้หมด
ใกล้สวยแล้วใกล้สวยแล้ว
เดี๋ยวข้างบนเอาไว้อยู่ข้างบนแม่เอาไว้อยู่
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ข้างบนแม่เอาไว้อยู่
เอาสวยมากลูกสวยมากโอ้สวย เชฟกำลังดีเลย
ใต้ขาไม่ได้เลย
รับตัดทั่วอาณาจักรนะคะ
ตรงขาในอีกอยู่
350นะคะ
นี่ขาในยังไม่ได้ตัดเลย
แต่ว่ามีผู้ติดตาม2คนเลยนะคะ
คุ้มบ่
<laughs> คนตัด1คนผู้ติดตาม2คนนะคะ คืออยู่ดีแท้
โอ้ ข้างหลังยังไม่สวยเลย เยอะอยู่ด้วย
เห็นแต่เขาตัดไปตัดร้านนี่ได้มัดไว้นะ
ไหนอะไร
เอาอย่าเอาแหม
แป๊บเดียวลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นิดเดียวนิดเดียวใกล้เสร็จแล้ว ป้าตัวคืองามแท้บัด เบิ่งหน้าเพิ่นไหม ข้าตัง ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เพิ่นน่ะกำลังใจ
หน้ายังไม่ได้ตัดเลยหน้าน่ะ
เห็นไหมยายน้อยเป็นกำลังใจเนี่ย ป้ายายน้อยก็มาลุ้นนำ อากาศเมืองไทยมันร้อนมากนะคะ ข้าวตังก็เลยตัดผม ให้คุณแม่ตัดให้ สวยสวยคุณแม่ตัดนะ คืออยู่ดีแท้ ไม่เห็นหน้าเลย ข้าวตัง ข้าวตังข้าวตังข้าวตังหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามายิ้มหน่อยเดี๋ยวจะดูว่าหนูมีอารมณ์หนูตอนนี้หนูมีอารมณ์ไหนแล้ว หนูมีอารมณ์ไหนแล้วโอ้ยสบายมาก ค่ะเธอยิ้มหน่อย1 2 3ยิ้มหน่อย1 2 3
สิบ่ตุลุตลาด
ยิ้มหน่อย1 2 3เดี๋ยวดู ตอนหนูตัดเสร็จนะคะหนูจะสวยแค่ไหน
ดูหลังไปก่อน
ป๊าด สวยมากนะคะ ข้าวตัง ข้าวตัง หันมาเบิ่งดูหน้าเป็นจั่งใดตอนนี้ มันตัดมาได้โดนแล้วนี่ ใกล้เสร็จแล้วนี่ ข้าวตัง
ว่าให้มันเสร็จเลยตอนหลัง
ข้าวตัง โอ้ บ่หันมาเลยอาจารย์จิม ข้าวตังจ๋า คนสวย ข้าวตัง ยิ้มหน่อย โอ้ ซักจะหนหวยละ ตอนนี้หนูซักจะหนหวยละ
อาจารย์จิมสวัสดีค่ะ
ตอนนี้หนูซักจะหนหวยละ
นักเรียนไปใส่หมด
ใกล้เสร็จยังแม่
ตะหางไว้
ตัว ส่งสิอยากตัดหลายเนาะ
ดูหน้าที่ ดูหน้า
ไหนดูหน้าหน่อย
ออก ดู มันได้ยินเสียงมัน ดูเร็ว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  หน้านี่ตัดยากยาก
ดีตัวบ่ได้มัดไปเนาะ ยินยอม
โอ้
หนูยินยอม กลัวแม่ไม่ได้เอาข้าวให้กิน กลัวแม่ไม่รัก
เอาหูก่อน เอาหูก่อน เอาหูละ
คืออยู่ดีใช่ปะ
เอาหูก่อน ไม่หน้าเลย หน้ายังไม่ได้เลย หน้าน่ะ
แม่ใช้เวลาเท่าไหร่ตัดผมหนู
นี่ดู ดู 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 ดู
แม่ตัดให้นี่ใช้เวลาเท่าไหร่
ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
โอ้ แม่ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะ
ดูสิ
สุดยอดแล้วนะคะ ยอดเยี่ยมมาก สนใจติดต่อได้นะคะ 0801801915 ค่ะ ครูน้อยนะคะ อาจารย์จิ๋มหันหน้ามาหน่อย
ดูหน้า ดูหน้า พอก่อน
ป๊าด สุดยอด เอาถ่ายรูปกัน หนึ่ง สอง สาม
ท้องสะอาด
หนึ่ง สอง สาม
ท้องสะอาดละ
หันหน้ามาหน่อยค่ะ ผู้ตัดนะคะ 350 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อ 0801801915 ค่ะ ครูน้อยนะคะ